จะทำอย่างไรดี ถ้าเกิดลืมที่จะไปไถ่ถอนขายฝากตามระยะเวลาที่กำหนด แบบนี้จะเรียกว่าทรัพย์หลุดหรือไม่ คลิปนี้นะคะ แพรินมีคำตอบค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ ก็เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงค่ะกับทาง Land for Loan นะคะ ลูกค้าลืมค่ะ ลืมที่จะไปไถ่ถอนระยะขายฝากตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ทั้งที่ทางเรานะคะ Land for Loan พยายามติดต่อก็แล้วนะคะ โทรศัพท์ไปแล้ว ไลน์ไปก็แล้วก็ติดต่อไม่ติดค่ะ ไปที่บ้านนะคะ เพื่อไปแจ้งเตือน ส่งจดหมายแจ้งเตือนก็แล้วอีกเหมือนกัน ก็ติดต่อไม่ได้นะคะ แต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเลยระยะเวลาไปสักพักหนึ่งลูกค้าเพิ่งฉงนใจค่ะ แล้วก็มาดู อ้าว ทรัพย์ตัวเองหลุด แบบนี้เรียกว่าทรัพย์หลุดหรือไม่ คำตอบเรียกว่าทรัพย์หลุดนะคะ โดยธรรมชาตินะคะ แบบนี้นะคะ ทรัพย์ตรงนั้นเนี่ยตกเป็นของนายทุนทันทีค่ะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดท่านใดนะคะ ที่จะทำขายฝากนะคะ อย่าลืมดูเรื่องนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดบังเอิญไม่เจอนายทุนใจดีแบบ Land for Loan นะ ท่านอาจจะเสียทรัพย์ไปจริงๆก็ได้ค่ะ แต่สำหรับเคสนี้นะคะ ทางเรานะคะ ไปทำแก้เคสให้นะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยยังคงได้ทรัพย์กลับคืนไปเรานะคะ ก็ไปทำการขยายสัญญาขายฝากให้เคสนี้ด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งค่ะ ที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ เวลาทำสัญญาขายฝาก อย่าลืมที่จะดูระยะเวลาสัญญาด้วยค่ะ เผื่อถ้าท่านไม่เจอนายทุนใจดีแบบ Land for Loan ท่านอาจจะสูญเสียทรัพย์ไปก็ได้ค่ะ